คนเกิดวันเสาร์กระเป๋ารุ่นนี้ใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วย
วันเสาร์นะครับจะมีกระเป๋าสตางค์ใบสีดำ สีน้ำเงิน สีแดง และสีส้มนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะครับผมด้านในของกระเป๋าสตางค์ทุกใบใช้เป็นวิธีการปั๊มจมลงทอง ปั๊มลึกลงไปที่ผิวของกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์จะเป็นหนังเกรดพรีเมียมนะครับ ยาวจะมีความยาว เจ็ด นิ้วครึ่ง กว้าง สี่ นิ้ว ใบยาวจะมีสายคล้องสายคล้องสามารถถอดเก็บได้ด้วยนะครับ
รุ่นนี้นอกจากจะใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับแล้วนะคะ ยังใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ ใบยาวซิปรอบใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ธนบัตรเป็นแบงค์ละ หนึ่งพัน ด้วยนะคะ แบงค์ละ หนึ่งพัน จะเป็นใบที่ใหญ่ที่สุดค่ะ สีดำเขาจะเป็นหนังสเฟียโนแบบนี้เลยนะคะ หางซิปจะเป็นการยิงเลเซอร์สายคล้องถอดได้เดี๋ยวพินขออนุญาตถอดสายคล้องให้ดูนะคะ ง่ายๆสบายๆแบบนี้เลย ด้านในจะมีเลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า นะคะซึ่ง สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า จะมีด้านในของกระเป๋าสตางค์ทุกใบเลย ปั๊มลึกลงไปที่ผิวของกระเป๋าสตางค์เลยนะคะ ช่องสำหรับใส่ธนบัตรจะมีทั้งสองฝั่ง ช่องใส่เงินเหรียญจะเป็นรูปแบบซิป ด้านข้างมีช่องใส่บัตรทั้งสองข้าง และมีช่องสำหรับใส่เอกสารได้ด้วย รุ่นนี้ช่องสำหรับใส่เอกสารจะมีทั้งด้านในและด้านนอกของกระเป๋าสตางค์ค่ะ รุ่นนี้มีส่วนลดด้วยนะคะ พินจะมีวิธีการใช้จัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบ